สวัสดีตอนเช้าวัน พุธที่ 19 มกราคมนะครับก็ เริ่มกันที่ในส่วนของตัวภาพรวมการเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อวานก่อนนะครับ โดยในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคนะครับก็ ในภาพรวมนะครับเป็นการ ปรับตัวลงนะครับก็มีเพียงตลาดหุ้นจีนนะครับที่ปิดบวกได้นะครับโดย ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับปรับตัวขึ้นบวก 0.8% ก็มีหุ้นกลุ่มอสังหาและกลุ่มสาธารณูปโภคนะครับที่พุ่งขึ้นนำตลาดหลังจากธนาคารกลางจีนประกาศลด อัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับหางเส็ง มีแรงขายทำกำไรนะครับจากที่ เปิดตลาดในแดนบวกขานรับที่ธนาคารกลางจีนลดดอกเบี้ยนะครับลง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็ มีแรงขายทำกำไรนะครับปิดลบไป 0.43% ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับดัชนีนิกเกินะครับก็ปรับตัวลง ตามตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับที่ เคลื่อนไหวในแดนลบนะครับก็ ญี่ปุ่นเองก็กังวลผู้ติดเชื้อโควิดนะครับที่ยังพุ่งสูงขึ้นด้วยนะครับเป็นปัจจัยที่กดดันดัชนีโดยปรับตัวลงไปลบ 0.27% ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับก็ปรับตัวลงเป็นวันที่ 4 ติดต่อกันนะครับก็กังวลเงินเฟ้อ ใน เกาหลีใต้เองแล้วก็สหรัฐด้วยนะครับก็เป็นปัจจัยที่ กดดันตลาดอยู่ในช่วงนี้นะครับปรับตัวลงไปลบ 0.89% ด้าน ตลาดหุ้นอินเดียนะครับก็ ปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะครับปรับตัวลงไป500กว่าจุดนะครับลดลง 0.9% ก็ เป็นการปรับตัวลงของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียานยนต์โลหะแล้วก็ยานะครับ แล้วก็ได้รับแรงกดดันจาก สถานการณ์โควิดนะครับโดย นายกอินเดียก็เผยว่าอินเดียอยู่ในระหว่างการต่อสู้กับโควิดระลอกใหม่อย่างเต็มกำลังนะครับแล้วก็ระมัดระวัง เพื่อจะพยายามไม่ให้กระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ มาที่ช่วงค่ำนะครับในส่วนของตลาดหุ้นยุโรปนะครับก็ปิดปรับตัวต่ำสุดในรอบ1สัปดาห์นะครับในเมื่อคืนนี้ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับร่วงลง มากที่สุดนะครับขณะที่การปรับตัวเพิ่มขึ้นของบอนด์ยิลด์นะครับ ก็ สะท้อนว่าเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างเร็วในเดือนมีนาคมนี้นะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ กดดันตัวภาวะตลาดนะครับดัชนีสต็อกร้อยนะครับปรับตัวลงไปลบ 0.97% CAC 40 ของเศษนะครับปรับตัวลงไปลบ 0.94 ดัคเยอรมันนะครับปรับตัวลงไป 1% นะครับแล้วก็ฟุตซี่ร้อยใน ตลาดหุ้นลอนดอนนะครับปรับตัว ลงไปลบ 0.3% นะครับหุ้นกลุ่มน้ำมันก็ปรับขึ้น 1% สวนทางตลาดได้นะครับเนื่องจากราคาน้ำมันดิบก็พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 7 ปีนะครับจากความไม่สงบในตะวันออกกลางนะครับมาที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับที่กลับมา ในส่วนของ ตัวดาวโจนส์นะครับก็ปิดร่วงลงกว่า 500 จุดนะครับใน เมื่อคืนนี้นะครับเนื่องจากหุ้นกลุ่มธนาคารก็ดิ่งลงอย่างหนักนะครับหลัง Goldman Sachs นะครับเปิดเผยกำไรลดลงในไตรมาสที่4นะครับขณะที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีก็ร่วงลงด้วยนะครับจากบอนด์ยิลด์ที่ แตะระดับสูงสุดในรอบ2ปีนะครับ โดย S&P 500 นะครับปรับตัวลงไปลบ 1.84% NASDAQ นะครับปรับตัวลงไปลบ 2.6% นะครับก็หุ้นกลุ่มธนาคารนะครับดิ่งลง 2.3% นะครับหลัง รายงาน งบของ Goldman Sachs นะครับที่ ต่ำกว่าคาดแล้วก็ยังฉุดหุ้น แบงก์อื่นปรับตัวลงด้วยนะครับหุ้น Bank of America ร่วงลง 3% กว่านะครับ Morgan Stanley ร่วงลง 4.9% นะครับ JP Morgan ปรับตัวลง 4% นะครับ Citigroup ปรับตัวลงประมาณ 2% กว่านะครับ ด้านราคาน้ำมันนะครับก็เมื่อคืนนี้ปรับตัวขึ้นเหรียญกว่าๆนะครับจากที่กลุ่มกบฏนะครับได้ก่อเหตุโจมตีใน UAE นะครับก็เป็นปัจจัยหนุนด้าน supply นะครับ มาที่เช้านี้นะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์ ปรับตัวลงไปประมาณ 30 จุดนะครับตลาดหุ้นเอเชียที่เปิดแล้วก็ อยู่ในแดนลบนะครับญี่ปุ่นปรับตัวลงไปลบ 1.8% นะครับแล้วก็เกาหลีใต้ปรับตัวลงไปลบ 0.09% ด้านเซ็ตเองนะครับเมื่อวานนี้ก็ ปรับตัวลงเช่นเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับมี แรงขายก็กระจายตัวไปในแทบทุกกลุ่มเลยนะครับต่างชาติขายสุทธิประมาณเกือบ 3,000 ล้านนะครับ เช่นเดียวกับนักลงทุนสถาบันประเทศนะครับขายสุทธิอยู่ที่ประมาณ 2.6 พันล้านบาทโดยดัชนีนะครับปรับตัวลงไป16กว่าจุดนะครับหรือว่า ลดลงไป 0.99% นะครับมูลค่าการซื้อขายนะครับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 113,000 ล้านบาทนะครับ มาในวันนี้นะครับก็ มีเซนิเมนต์ลบนะครับจากตลาดหุ้นต่างประเทศอย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะครับปรับตัวลงหลังมีแรงขายใน กลุ่มธนาคารแล้วก็เทคโนโลยีนะครับโดยเซ็ตนะครับจะมีแนวรับนะครับอยู่ที่1653แล้วก็1646ตามลำดับนะครับซึ่ง ให้ใช้เป็นจุดติดตามนะครับมองมีโอกาสฟื้นตัวจาก แนวรับดังกล่าวนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่1668แล้วก็1675นะครับหาก ขึ้นทะลุผ่านได้ก็จะกลับมามีสัญญาณที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็ เป็น selective buy หรือเก็งกำไรอย่างระมัดระวังนะครับส่วนพอร์ตหลักก็ยังโฮหุ้น ในสัดส่วน 50% นะครับซื้อเพิ่มรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหุ้นแนะนำนะครับก็แนะนำตัวสผ.นะครับจากราคาน้ำมันที่ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับอีกทั้งคาดว่าผลการในไตรมาส 4นะครับจะออกมาแข็งแกร่งนะครับโดย ทางด้านของทิศทาง ราคาหุ้นนะครับก็ ปรับตัว เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ก็รอทดสอบแถวแนวต้านถัดไปนะครับบริเวณ130ถึงประมาณ132บาทนะครับแนวรับก็ใช้แนวรับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ124 125บาทนะครับเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับ ตัว short ก็มีนะครับแนะนำตัวกลุ่มเดินเรือนะครับ GTA กับ Precious นะครับหลัง ตัวค่าระวางก็ยังปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับโดย GTA ก็ มีโอกาสลงไปหาจุดต่ำเดิมนะครับอยู่ที่แถว บริเวณประมาณ9บาทนะครับส่วน การฟื้นตัวนะครับถูกจำกัดที่แนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยนะครับประมาณ 9.8 ถึงประมาณ 9.90 บาทนะครับด้าน Precious นะครับก็ มีแนวโน้มหาจุดต่ำเดิมเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ ราคาประมาณ16บาทนะครับถึงถัดไปประมาณ 15.40 บาทส่วนการฟื้นตัวก็ จำกัดที่แนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่แถวประมาณ17บาทนะครับ ประเด็นสำคัญอื่นนะครับก็ศบคเตรียมคลายล็อกดาวน์ เพิ่มเติมนะครับ ในการประชุมวันที่20มกราคมนะครับก็ อาจจะมีการพิจารณารับท่องเที่ยวแบบ Test and Go อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กระทรวงท่องเที่ยวเตรียมเสนอรัฐบาลพิจารณาเพิ่มสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 อีก2ล้านสิทธิ์นะครับ แล้วก็ขยายเวลาโครงการ ทัวร์เที่ยวไทยนะครับจนถึง30 เมษายนนี้นะครับ